ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องริต้าคิทแคท และนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อ map ว่า Obby Creator นั่นเองนะและวันนี้นะคะพี่ริต้าจะพาทุกคนนะคะมาขึ้นหอคอยโอริโอนั่นเองค่ะ เย้ ซึ่งวันนี้นะคะจะประกอบไปด้วยสามหอคอยมีหอคอยโอริโอหอคอยน้ำผึ้งนะคะแล้วก็หอคอยสีชมพูม่วงนั่นเองนะคะอ่ะแล้ววันนี้นะคะ FC เนี่ยที่จอยทันนะคะได้เข้ามาร่วมเล่นกับพี่ริต้านะคะมีใครกันบ้างน้องพังนะคะน้องหนูดีน้องไอซ์นะคะน้องจีจีจีน้องยี่หวานะคะน้องฟ้าใสค่ะน้องไอรีนในใจนะคะน้องมอนฮาฟน้องโทมัสยี่หวานะคะฟอร์อีฟน้อง เค เอฟ ซี ไอ นะคะน้องฮานีน้องเอ๋ยนะคะน้อง ที วาย ยู จี จี นะคะแล้วก็น้องต้นข้าวนั่นเองนะคะอ๋อคนใช้สุดชื่อเขาฟังนะคะพี่ริต้าเรียกน้องพังไปเรียบร้อยแล้วพังนะน้องพิมพ์ชื่อช้าไม่เป็นไรนะคะก็ใครนะคะที่อยากเข้ามาร่วมเล่นกับพี่ริต้าแบบนี้นะคะก็อย่าลืมไปเข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทกันนะคะที่ ไอ จี พี่ริต้านะคะ ไอ จี ริต้า underscore คิทแคทตรงโปรไฟล์เนี่ยจะมีเขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทอยู่นะคะลองจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะคะเพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไอคิวแบบริต้านั่นเองนะคะแล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทที่เราลองใส่อยู่ด้วยนะคะมีหกสีนะคะชมพูฟ้าม่วงส้มแดงเขียวนะคะเจ็ด Robux เท่านั้นวิธีการซื้อเนี่ยกดลิงก์ใต้คลิปนี้แล้วจะกดไปที่ Roblox ริต้าและคลิกเขาเขียนชันได้เลยนะโอเคค่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะเราไปเริ่มดูหอคอยนี้กันเลยดีกว่าค่ะไป พี่ริต้าเมื่อไหร่จะเล่นเล่นแล้วค่ะเล่นนะคะกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องอันนี้เป็นหอคอยของน้องนามีนะคะซึ่งน้องนามีเอ่อตอนแรกเข้ามาทันแล้วแต่ก็หลุดนะคะก็เลยโอ้โหสองร้อยกับห้าร้อยเก้าสิบเลยพี่ริต้าขอ request ครั้งหน้าขอสักร้อยหนึ่งได้ไหมคะตอนนี้น่าจะเริ่มจน Robux แล้วนะคะเนื่องจากว่าต้องกระจาย Robux ไปให้น้องๆทุกๆคนนั่นเองนะคะ creator มีหนูดีนะคะนางมีน้องเซนแล้วก็น้องออมวาชีนั่นเองนะคะเป็นหอคอยโอริโอนะนี่น่ารักนะเขามีแบบว่า texture มีใดๆด้วยนะคะนี่เป็นหอคอยโอริโอรสช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่แน่ๆเลยเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะไปจึงเข้าไปปุ๊บก็เจอเป็นในส่วนของโอ้โอริโอสามารถนั่งได้ด้วยโอ้โอริโอนั่งได้โอ้เห็นเอื้อเอื้อเอื้อกันมาแถบบอกก่อนนะคะว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าของ map ไม่ได้อยู่ไม่สามารถสร้าง checkpoint หรือว่าช่วยเหลือเราได้นะคะเพราะฉะนั้นเป็นระบบช่วยเหลือตัวเองนะคะเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าว่าจะเป็นยังไงบ้างพี่ริต้าจะตายไหมพี่ริต้าจะรอดไหมนะคะแต่เราก็เป็นเซียน obby แปดร้อยล้านสมัยตาย <laughs> ตรงนี้มันไม่น่าตายอยู่แล้วค่ะแต่ว่าเมื่อกี้น่าจะผิดพลาดทางเล็กทางเล็กนิคทางเทคนิคสิทางเทคนิคเรียบเอ่อไม่ใช่เรียบร้อยเล็กน้อยนะคะโอ้โหมาทีเรากระเจิดกระเจิงไปหมดแล้วไม่เห็นมี checkpoint เลยอ๋อมี checkpoint ตรงนั้นนะคะน้องบอกว่าน้องใส่ checkpoint ให้พี่ริต้าแล้วขอบคุณค่ะที่เข้าใจรู้สึกเหมือนจะตายเลยอ่า ไม่เป็นไรค่ะทุกคนนี่แค่จุดเริ่มต้นนะคะของความหัวร้อนทั้งหมดเราต้องใจเย็นๆนะคะทุกคนมัน map มันมีอะไรอีกตั้งเยอะนะคะทุกคนถ้าเราหัวร้อนตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวท้ายคลิปจะไม่มีอะไรทำนะคะเพื่อตายอุ้ยเกือบจะถึง checkpoint อยู่แล้วเชียวไม่เป็นไรทุกคนคือพี่ริต้ารู้สึกว่าเราอะทำได้ค่ะขอแค่เราใจเย็นๆแล้วเราจะทำได้ค่ะเย็นๆเข้าไว้ค่ะทุกคนเย็นๆเข้าไว้ต้องใจเย็นๆจริงๆนะคะอึ๊บนี่ checkpoint แล้วสบายแล้วเอือต้อง checkpoint จริงๆนะคะไม่ checkpoint ก็แย่แล้วค่ะเอือตายไปใหม่เลยตรงนี้เจ้าของหอคอยไม่อยู่เป็นเหตุสังเกตได้เราไปอยู่ริมๆดีกว่าเอือตายเหนื่อยนะคะเนี่ยโอ้โหแล้วเจ้าของหอคอยก็ไม่อยู่คุณพระเอื้อตายอุ้ยอีกนิดเดียวเองอะทำไมหอคอยโอริโอนี่มันเออเราจะมาหัวร้อนตั้งแต่แรกไม่ได้นะคะเอ้าโอ้ทุกคนคือปุ่มเดินหน้าของพี่ริต้ามันไม่ทำงานอะตายเฉยโอเคผ่านมาได้แล้วแต่ตรงนี้ไปยังไงเอ่ยเออโอ้ยยากจังว่าจะมี checkpoint อีกตรงไหนเนี่ยเออโอเคโอ้โหอ๋อมี checkpoint อีกทีตรงนู้นป่ะตรงนู้นไม่มีตรงนู้นเลย checkpoint ก็จะได้ checkpoint จะตายก่อนไหมเนี่ยมั่นใจในตัวเองมั่นใจในตัวเองอ้าวตายโอ้โหเริ่มไปตั้งแต่ตรงนี้น้ำตาไหลสิครับโอ้โหน้ำหูน้ำตาแทบกระเด็นเจ้าของ map ไม่อยู่ค่ะเมื่อเจ้าของ map ไม่อยู่มาถึงตรงนี้แล้วนะคะไปไงเอ่ยไม่มีใครกล้าไปเจ้าของไม่อยู่น้องอ้าวตายพี่ลิต้าตายได้ไงอะโหทุกคนนี่วันนี้เราจะผ่านไปได้ไหมอะยากแล้วแย่แล้ว checkpoint ก็ไม่มีเจ้าของ map ก็ไม่อยู่โอ้โหคือตอนนี้มันแบบเกร็งไปหมดเลยอะน้องบอกว่าย้ายหอคอยเถอะเฮ้ยทุกคนอย่าเพิ่งสิ้นหวังดีชีวิตคนเราอะเหมือนพา FC มาทรมานเล่นๆค่ะเฮ้ยแต่เราเปิดคลิปไปแล้วว่าเราจะเล่นหอคอยโอริโออะทุกคนโอเคตอนนี้นะคะเรามาถึงไอ้ด่านสควิดเกมตรงนี้แล้วนะคะซ้ายขวาซ้ายแล้วแล้วอะไรต่อเออพี่ลินตายแล้วไปไงต่อหนูดีตายแทนพี่ลิต้าได้ไหมไปไงต่อ น้องกำลังไปขึ้นมาใหม่กันนะโอ้ยเดี๋ยวก็ใกล้ถึงแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวก็ใกล้ถึงแล้วอีกนิดเดียวรู้สึกว่าเราจะทำได้ค่ะโทมัสไปไงดีเฮ้ยข้ามไปได้เลยเฮ้ยน้องมีทีเออตายนี่มาฝั่งนี้ค่ะมาฝั่งนี้ฝั่งนี้เออโอเคไปเรามี checkpoint แล้วตรงนี้รอดแล้วค่ะทุกคนจึงจึงเออก็ยังดีที่มี checkpoint โอเคแล้วตรงนี้ไปไงเอาโทมัสตายไปไงอะตรงนี้อะแล้วรู้สึกว่าจะไม่มี checkpoint แล้วด้วยนะไปไงนะอ๋อไปตรงนี้เหรออ๋อโอเครู้สึกว่าจะไม่มี checkpoint แล้วด้วยแต่ว่าคงไม่ยากมากแล้วไหมน่าจะใกล้ถึงแล้วนะคะเฮ้ยมันล่องหนโอ้มันมีกิมมิกเล็กๆน้อยๆโอ้ โอเคอยากบอกว่าถ้าผ่านหอคอยน้ำตาลไม่ได้สีชมพูก็ไปไม่ได้นะคะ โอ้ทุกคนอย่าทำให้มันสิ้นหวังดิเอ้ยมีคนถึงแล้วอะรอก่อนสิเฮ้ย ว้าวโอเคใกล้ถึงแล้วค่ะทุกคนใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วอ๋อเนี่ยไม่ใช่คนผ่านได้นะคือตัวมาสคอตค่ะโทมัสยังตายอ่ะคิดดูเออเออเออรู้สึกจังหวะหวาดเสียวเออ อ้าวโอ้โหกำลังจะเข้าได้แล้วเชียวทุกคนใจเย็นๆค่ะทุกคนชีวิตคนเราอ่ะมันต้องใจเย็นๆพี่ริต้าไปหอคอยหนูได้ไหมใกล้แล้วใกล้แล้วหนูดีบอกไปหอคอยหนูก่อนได้ไหมหนูต้องรีบนอนได้ค่ะแต่ว่าใกล้ถึงแล้วค่ะรอพี่ริต้าอีกแป๊บเดียวหนูดีไม่น่าเลยเฮ้ยคือตอนนั้นคือเราใกล้ถึงแล้วอะทุกคนแบบเส้นชัยอยู่แค่แค่เอื้อมอะไกลแค่เอื้อมตรงนี้บล็อกมันหายค่ะก็เลยทิ้งนานไม่ได้ วือวือวือลุ้นจบน้ำตาลและมีชมพูอีกไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพี่ริต้าจะไปหอคอยน้องก่อนไม่ต้องกังวลว่าน้องจะนอนก่อนเออขอเวลาขึ้นตรงนี้ประมาณแปดสิบปีนะคะ เย้ เข้ามาได้แล้วค่ะพี่ริต้าสู้ๆเข้ามาได้แล้วน้องบอกว่าสีชมพูยากนะคะแล้ว checkpoint ก็ไม่มีก็เลยกะว่าเดี๋ยวคงอาจจะไม่ได้ไปมาดูที่หอคอยสีชมพูนี้แล้วนะคะทวัฒน์บอกมันเหนื่อยอ่ะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปหอคอยหนูดีกันก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวกลับมาตำหอคอยโอริโอสีชมพูวันนี้นะคะโอเคพี่ริต้ามาเร็วมาแล้วค่ะมาค่ะมาหอคอยหนูดีค่ะไม่ต้องไปเล่นแล้วนะคะหอคอยนะไม่ไหวนะคะหอคอยของนามินี่ทำพี่ริต้าแบบปวดนิ้วไปหมดอะแต่ว่าคือสุดท้ายแล้วก็คือผ่านได้แต่แบบผ่านได้แบบบุดหวิดนะคะแล้วก็เหลือสตรอเบอรี่ที่ยังผ่านไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวเรากลับมาตามอีกรอบนึงเดี๋ยวเรามาหอคอยหนูดีก่อนดูหอคอย Purple and Pink Tower นะคะไม่รู้ว่ายากมากไหมอะ donate ให้น้องอุ้ยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยคุณเป็นเจ้าของ item นี้อยู่แล้วบัญชีของคุณจะไม่ถูกเรียกเก็บเงินอ้าวไม่ได้นะคะต้อง donate แบบแปดสิบแบบหนึ่งร้อยไม่ได้เฉยโอเคเจ๊ง ซื้อเรียบร้อยโอเคไป นี่หอคอยสีชมพูม่วงนะคะน่ารักมากเป็นสีโปรดของพี่ริต้าเอง North Pole ขั้วโลกเหนือนะ ไม่น่ายากมากไหมอ่าลองดูนะคะแบบสวยงามตามท้องเรื่องอีกแล้ว เหมือนเจออะไรแบบเนี้ยที่หอคอยนามิมาแล้วอ้าวนั่นแหละค่ะเหมือนเจออะไรแบบเนี้ยที่หอคอยนามิมาแล้วนะก็เลยรู้สึกเออแหยงนิดนึงนะคะเอ๊ะรักไก่ได้ไหมนะ <laughs> อย่าหารักไก่นะคะเอือตาย ยากจังน้องบอกไม่ยากนะคะแค่ขยับก็ตายแล้วค่ะเอือ มี checkpoint ไหมอ่ะไม่มีนะคะ ตรงนี้ไม่ต้อง checkpoint หรอกค่ะเพราะว่ามันง่ายค่ะพี่ริต้าโอเคจึงอ่า checkpoint นะคะสบายใจเห็น checkpoint อย่างนี้เราก็สบายใจค่ะเมื่อว่าว่าเราจะตายเมื่อไหร่ก็ได้ฮึบเอือเอือโอ้ตรงนี้ไม่มี checkpoint อ่ะ ตรงนี้ไปไงอ่ะโอ้โหมี checkpoint ข้างหน้าค่ะรอก่อนนะ โอเค checkpoint เออเอาเอาเอามีเลือดมีเสียเลือดเฉยตายเลือดเยอะเกินไปหน่อย checkpoint ก็ไม่มีเลือดเราเหลือแค่นี้เลือดมันเพิ่มได้ไหมนะโหตรงนี้ปราบเซียนค่ะตรงนี้น่าเลือดน่าจะลดนะคะหอคอยน้องไม่ยาวมากนะคะแต่ยากนิดๆเลือดเราก็มีอยู่เท่านี้ไม่รู้ว่าจะเสี่ยงเดินไปข้างหน้าดีไหมน้องเห็นไหมคะว่าเลือดพี่ริต้าลดอยู่อู้น้อง checkpoint ให้ขอบคุณค่ะพอดีไม่กล้าไปกลัวเลือดลดนานตาย ตายสิครับรอได้ดีนะเรารอน้องเอ้ยโอเคได้แล้ว checkpoint เออชมพูม่วงจริงๆนะคะก็มีเออก็มีสีชมพูม่วงตามที่เห็นเห็นกันจะว่าตายรายวันเออเราชอบตายที่ซ้ำๆน้องสังเกตไปไหนอ่ะโอ้เปิด checkpoint ไปเนี่ยเอาพี่ริต้าขึ้นไปเดี๋ยวนี้พี่ริต้ามาตกตัวนี้ได้ยังไง เอาพี่ริต้าขึ้นไปเดี๋ยวนี้น้องอยากจะพูดคำหยาบอะไรโอ้ยเก็บไว้ก่อนนะคะน้องๆพี่ริต้าอยู่ไหนนะล่าสุดเหวี่ยงเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเหวี่ยงมาโดนตรงนี้เลยพี่ริต้าจอยนายเลยยังยังไม่จอยนายค่ะยังไม่จอยนายเราเป็นคนมีเหตุผลนะฮะตึ๊บโอเคเข้ามาแล้วเหงื่อ เกือบเกือบเกือบได้ลงอีกรอบโอ้ยโอ้ยรู้สึกสิ้นหวังกับชีวิตอะยากอะเล่นหอคอยอะไรก็ยากไปหมดเลยอ้าวน้องบอกร้องไห้แล้วนะอย่าเพิ่งร้องนะฮะต้องไม่ไม่ตั้งใจไปค่ะแล้วมันจะไปได้ถ้าตั้งใจแล้วมันจะไปไม่ได้ในที่สุดก็มาตรงนี้ได้แล้วตรงนั้นมี checkpoint โอเคโอเคไม่ตกค่ะไม่ตกพี่ริต้าสู้ๆค่ะอึ๊บ checkpoint เออเอออะไรกันเนี่ยเอออ้าวอะไรครับเนี่ย เออ เอออะไรอ่ะตายเพราะอะไรอ่ะงงคือสรุปมันเหยียบตรงไหนได้ไม่ได้เอ๊ะเราน่าจะต้องมาตรงมุมมากกว่ายากอ่ะไม่ต้องใช้แล้วค่ะชีวิตเราอ่ะโอ้ตายสุดท้ายน้องมีการเปลี่ยนกระทันหันด้วยนะคะเออให้มีจุดพักหน่อยนะคะดีมากเอาไปไหนต่อเผื่อว่า checkpoint แหมเอาพี่ริต้าขึ้นไป ขึ้นไปเดี๋ยวนี้ตรงนี้กันอีกแล้วนะฮะ <laughs> เออคือมันมันไม่ไม่มี checkpoint อ่ะสิ้นหวังมันน่าจะมีจุดพักตรงตรงสุดท้ายด้วยเนาะเพื่อที่จะได้เตรียมตัวที่จะไปไอ้ตรงใหม่อ่ะเอ้ากดเดินหน้าไม่ไปโอ๊ยปวดหลังมากเลยวันนี้เราจะเล่นถึงสามหอคอยได้ไหมเนี่ยไปยังไงอะยี่หว่าไปแล้วอะตรงนี้ต้องไม่ใช้ shift lock ค่ะฮึบโอเครอแล้วมี checkpoint ก็คือรอดจึ๊กโอ้ แล้วนี่อะไรเนี่ยยี่หว่าไปเลยนำก่อน Lady First ไปเลยเช็คยี่หว่าพอขอ checkpoint นะคะเอาเลยใกล้ถึงยังเนี่ยเอออีกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเนี่ยเราตายอะไรของเราเนี่ยงงมากอ๋อมันมันเป็นระบบจางหายจางหายมาถึงว่าค่อยๆหายโอเค checkpoint อ้าวตายอ๋อเหยียบไม่ได้ checkpoint เอออ้าวแล้วตายตอนจบได้ปะไม่ได้ โอ้โหการจะเนียนซะหน่อยคือ ดับเบิลยู เรามันกดไม่ไปอ่ะเฮ้ยใครสปอนเซอร์คีย์บอร์ดได้นะคีย์บอร์ดจะพังแล้วค่ะ คีย์บอร์ดกดไม่ไปเลยนะคะเออตายตอนจบตลอดเลยพี่ริต้าเนี่ยดีมาตลอดแต่มาตายตอนจบซึบโอ้โหไอ้ตรงพวกนี้อีกแล้วเกลียดมากอึ๊บเกลียดแต่มาได้งงมาก checkpoint ค่ะเช็ค checkpoint พี่ริต้าจะถึงแล้วยังจะ checkpoint อยู่อีกเหรอคะเช็คค่ะเช็คเถอะเช็คบ้าตื้อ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 เช็คเถอะพี่ริต้าเป็นคนอัดนะอะไรเนี่ยอัดอะไร ดีนะเรามี checkpoint แฮตายแน่เหมือนรู้ล่วงหน้าว่าตัวเองจะตายอ๋อมันขึ้นมาตรงนี้ได้เหรองงมากขึ้นไงอะแรกยังขึ้นได้อยู่เลย โอ้ยขึ้นไม่ได้ก็ได้ก็ไปแบบปกติเนี่ยไปปกติก็ไม่ได้ เดินชอบเดินก้าวเดียวแล้วก็ตายอ่ะพี่ริต้าเกลียดเกลียดมันเกลียดคีย์บอร์ดตัวเองอะทุกคน ที่เห็นพี่ริต้าอย่างเงี้ยไม่ใช่ฟอร์มตกอะไรนะแต่คีย์บอร์ดมันไม่อำนวยค่ะเนี่ยคีย์บอร์ดมันตึบๆตลอดเลยอะเฮ้ยขึ้นไปได้แล้วเฮ้ยเมื่อกี้แอบคิดนะแล้วถ้าคีย์บอร์ดพี่ริต้ามีปัญหาขึ้นมาอีกทำไง เออตายทำตายเย้อ้าวไปไงอะ อ๋อมันเป็นลูกโป่ง แบบล่องหน โอ้โหช่างคิดเนาะ เย้ มาถึงแล้วยี่หว่าโทมัสเออเก่งจังเลย you win ยี่หว่าโทมัสเก่งมาก โอเคเรามาถึงแล้วค่ะแก๊งเสื้อคิทแคทสีชมพูสีม่วงทั้งหลายโอเคเอออ่านมาแปดสิบนาทีแล้วมั้งเนี่ยเฮ้ยมีใครขึ้นมาถึงได้ไอรีนขึ้นมาถึงได้แล้วนะคะไปหอคอย for Eve กันนี่ ฮันนี่ทาวหู หอคอยยาวมากโอ้หอคอยน้ำผึ้งยาวมากหยาดเพชรเม็ดงามโอเคประมาณนี้ ดูสิมีให้ donate ไหม โอเคห้าสิบแล้วกันไม่งั้นแปดร้อยนี่ก็กระไรอยู่นะฮะเป็นกำลังใจให้น้องนะคะหอคอยอะเนี่ยประตูแห่งหอคอยน้ำผึ้งเตรียมสมาธิและอย่าหัวร้อนโอ้โหตายแล้ว รู้ชะตากรรมเลยอะถ้าน้องบอกหัวร้อนนะ โอ้โหแล้วหอคอยยาวมากเลยอะทำไงเนี่ยเราจะขึ้นไปได้หรอขึ้นไปได้จริงๆปะเนี่ยเราเราไม่เชื่อมั่นในตัวเองว่าเราจะขึ้นไปได้เห็นว่ามันยาวแต่ว่าอาจจะไม่ยากก็ได้เหรอเออตายตายกันละนาวตาวกันละนายตายกันละนาวเออจะขึ้นไปได้จริงๆใช่ไหม checkpoint ก็ไม่มีหรือมี checkpoint อยู่ไหนเนี่ยโอ้โหไม่น่าจะได้นะ น้องเพิ่งมาสร้าง checkpoint นะคะโอ้โหตายตายกันใหญ่ยากอ่ะกำลังคิดว่าเราจะได้กลับไปเล่นเอ่อหอคอยของนามิไหมที่เป็นโอริโอ อิมบิมมาหอคอยนะพึ่งเร็วหอคอยยาวมากจริงหอคอยยาวมากน้องบอกว่าไม่ยาวไม่ยาวตรงไหนเอาปากกามาวงโอเคน้องบอกขึ้นได้โอเคขึ้นได้ก็ขึ้นได้คือหอคอยทั้งยาวแล้วก็ทั้งยากอะค่ะก็เลยจะแบบสิ้นหวังนิดๆเออวันนี้ไปไงอะแล้วพี่ริต้าไงดีหนูจะเปิดให้บินอ๋ออันนี้เหยียบได้เหรอเอ้าเหยียบไม่ได้นี่สภาพมากหนูต้อง checkpoint ให้พี่ริต้าทุกจุดค่ะ <laughs> คือมันมันไม่ใช่หอคอยง่ายๆนะเนี่ยอันเนี้ย <laughs> มันไม่ง่ายนะเนี่ย checkpoint ล่ะเออจะขึ้นไปถึงไหมเนี่ยนี่ตอนนี้พี่ริต้าเล่นไปบ่นไปแล้วเนี่ยคือมันยาวมากเลยอะคือยาวมันไม่ผิดค่ะทุกคนแต่ตอนนี้โอ้โหคลิปตอนนี้คลิปแบบยาวเหยียดไม่เป็นไรค่ะพี่ริต้ายาวๆก็ได้ค่ะหนูชอบโอ้โหก็ยากด้วยนะถ้าเป็นหอคอยยาวๆที่ง่ายนี่จะไม่ว่าเลยนี่น้องเปิดบินแล้วนะฮะเราก็ไม่อยากบินอยู่ดีอ่ะเออถ้าบินเราจะมาขึ้นหอคอยทำไมจริงไหม เปิดให้บินห้าวิงงมากพี่ริต้าอยากมาชมความงามของหอคอยเลยไม่อยากบินค่ะเฮ้ อันนี้ต้องเลือกเหรอ ซ้ายขวาซ้ายแล้วไงต่อ ซ้ายขวาซ้ายซ้ายเอ้าซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้าย ขวา ซ้าย เอ้าทำไมตายทุกจุดอะงงซ้ายขวาอ้าวทำไมยิมอิมอยู่ตรงนั้นไม่ตายซ้าย ขวา เอ้าทำไมอยู่บางจุดแล้วตายงงอะเอ้าตายทุกจุดซ้ายขวาซ้ายขวาขวาไม่เข้าใจว่าทำไมตายหมดแค่นั้นเองโอเคมาค่ะไปกันต่อหอคอยน้ำผึ้งในใจฉันเหนื่อยจังเลยอะเหนื่อยจังเลยอะโอ้โหหนทางยังอีกยาวไกลเลยอะเพิ่งยังเพิ่งมาได้ไม่ถึงไหนเองเนี่ยถ้าเกิดเล่นอาทิตย์หน้ามันจะได้แบบเต็มๆใช่ไหมแล้วพี่ริต้ามาโผล่อะไรหอคอยนี้ เอาพี่ริต้าขึ้นไปเดี๋ยวนี้เปิดบินเดี๋ยวนี้โอ้โห ยาวมากเลยเนี่ยรู้แล้วว่าที่พี่ริต้าเอ่อไปไปเกิดใหม่อะค่ะเพราะว่าไปเกิดใหม่ตรงนู้นเพราะว่าน้องอะลบ checkpoint ออกทำให้เราไม่มีที่ยืนในสังคมก็เลยต้องไปอยู่ตรงนั้นนั่นเองเพราะฉะนั้นน้องห้ามลบ checkpoint ออกเด็ดขาดนี่คือคำสั่งโอเคอันนี้เราจะต้องกระโดดตลอดเวลาเย่ไม่มี checkpoint หรอกสิ้นหวังเวอร์ไม่เป็นไรเรามีบินโอ้ยน้องเมื่อไหร่จะให้ checkpoint เราชีวิตคนเราอ่ะมันต้องใจเย็นๆอู้กำลังลื่นไหลโห มี checkpoint ทุกช่วงชีวิตงงมาก checkpoint ทุกทุกช่วงชีวิตวอนบอลคีย์บอร์ดอย่าอย่าเพิ่งมีปัญหาค่ะ เอือตาย checkpoint ค่ะ checkpoint เราจะ checkpoint ทุกช่วงชีวิตค่ะเราจะไม่ยอมกลับมาเด็ดขาดปวดหลังจริงๆเลยค่ะเออเป็นการเล่นหอคอยที่ปวดหลังมากแล้วน้องไปตั้ง checkpoint อะไรตรงนั้นน่ะไม่ checkpoint ตรงนี้งงมากอะไรของน้องเนี่ยน้องตลกนะคะน้องตลก <laughs> ตลกอ่ะน้องตลกนี่ไปไงอ่ะ checkpoint อีกแล้วเหรอน้องตลกอ่ะคือตอนนี้นะคะน้องสร้าง checkpoint ให้เราไปเนี่ยแทนไอ้แท่นๆนั้นแล้วนะคะงงมากแทนเออแทนที่จะสร้างไว้ตรงก่อนก่อนเริ่มเล่นของแต่ละด่านแต่ละด่านไปกลับมาสร้าง checkpoint ทุกอันงงมากทุกช่วงชีวิตเช็คเราเราเราจะเรียกสิ่งนี้ว่ามี checkpoint ทุกช่วงชีวิตขอ คือน้องประชดพี่ริต้าสินะพี่ริต้าบอกว่าสร้าง checkpoint เยอะๆเลยค่ะเพราะว่า map ยาวมันไม่ใช่เยอะๆขนาดนั้นค่ะหมายถึงว่าทุกจุดอะทุกด่านหมายถึงทุกด่านผ่านด่านนี้ได้แล้วก็มี checkpoint อะไรเงี้ย เออ checkpoint checkpoint หน่อยค่ะเฮ้ยใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วน้องประชดพี่ริต้าเหรองง น้องประชดพี่ริต้าเหรอไม่ได้หมายถึง checkpoint เยอะๆแบบนั้นน่ะถ้ามี checkpoint อย่างนี้แล้วจะมากระโดดเล่นทำไมอะใช่ไหมเช็ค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  checkpoint มาเช็คตรงนี้ค่ะโอเคดีมากพี่ริต้าตายเหรออาจจะต้องเดินล้อมุมไปไหนก็ตายโห คือขาแตะไม่ได้เลยอะอึ๊บนี่ checkpoint เย่ อ้าวตาย ทำไมอะทำไมตายอะ เดินไม่ได้เหรอเฮ้ยทำไมพี่ริต้ากดขวาไม่ได้เย่มา checkpoint ค่ะ checkpoint ใกล้ถึงแล้วเย่ ถ้ามาสร้าง checkpoint อะไรตรงนี้เนี่ย How to ไปยังไงไม่ให้โดนในสีขาวนี่ โอ้ ขอบิน พี่ริต้าตกมาอยู่ตรงนี้ ขอบิน ไปเอกในหัวใจเธอ ได้ไหม เนี่ยเออตรงนี้มีมนุษย์ผ่านได้ใช่ไหมตรงนี้ไปไง ไปให้ดูหน่อยไปยังไงก็เสียเลือดไปไง น้องบอกรอเลือดก่อน พี่ริต้าสู้ๆนะคะรวมถึงทุกคนด้วยอ๋อคือตรงนี้เราต้องรอเลือดอย่างเดียวเลยใช่ปะสิ้นหวังเวอร์ เดี๋ยวนะน้องสร้างอะไรไม่รู้เนี่ย อ่ะฮะสร้างสะพานน้องสร้างสะพานให้ตลกจังเย่ checkpoint โอ้โหแล้วนี่อะไรเนี่ย คือยากยากทุกดอกอะและบอกนิดเดียวค่ะยากทุกบอกแล้วบอกยากนิดเดียว เออ ฮึบนี่เข้ามาแล้วโอ้โหทำไมถึงกันเร็วจังอ๋อหนูบินมาค่ะงงมาก เฮ้ยที่พี่ลิต้าที่พี่ลิต้าตรงกลางค่ะนี่ tower ฮะ ทำไรฮะเขาฟาง <laughs> มีการแย่งฉุดกระชากลากดึงแย่งที่กันเกิดขึ้นจบไปแล้วสำหรับหอคอยโอริโอรสช็อกโกแลตนะคะนี่ตบยุงไปหนึ่งทีแล้วก็หอคอยสีชมพูม่วงแล้วก็หอคอยน้ำผึ้งนั่นเองนะคะก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ช่วยกดไลค์แล้วกด subscribe นะกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจพี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฝ่ายจีด้วยนะคะ rita underscore kitcat แล้วก็ TikTok rita underscore kitcat นั่นเองนะเพื่อที่น้องนะคะจะได้เข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทนะคะตรงหน้าโปรไฟล์จีพี่ริต้านะคะที่เขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทนะคะน้องจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะคะเพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไวอาร์คิวกับริต้านั่นเองนะคะแล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทที่น้องใส่อยู่ด้วยนะคะมีหกสีนะคะชมพูฟ้าม่วงส้มแดงเขียวนะคะเจ็ด Robux ให้วิธีการซื้อเนี่ยกดลิงก์ใต้คลิปนี้หรือจะกดไปที่ Roblox ริต้าและคลิกเขาเขียนแชทได้เลยนะโอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย